สวัสดีครับ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนลำเพิ่นครับนี่ครับก็เป็น บรรยากาศหลังจากซื้อของมานะครับ แม่ครัวเฮากะกำลัง จัดเตรียม วัตถุดิบไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับผม ฮัลโหลหลายอย่างหลายแนว อันนี้คนดังนะครับนี่ คนดัง คนดังคนดัง หมู
พี่ก้อย เอาใหายอีกนะ
ข้าวคือเสร็จหน่อยครับ พี่น้องเลย ไป ไป ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆนะครับ มีดเพิ่นเป็นตะขังค่ะ นะครับ
เดี๋ยวรอย่างหมูก่อนนะ
เอ้าบ่ยากบ่ยาก นี่ครับทางนี้เบิ่งพี่น้องเลย โอ้ย
แซมแซมยิบถุงมือมาให้แน่ถุงมือ
อยู่แนวกิน
เจ้าแพงมาไหนใส่
หลากหลายแล้ว โดย
มาฉลองแอร์เย็น
อุ้ยติดแอร์แล้ว
มาถึงพอมาแล้วเหรอ
ยังยังครับ
ของสู้
เขายังยางหมูสิตั้งหมูอยู่กำลังหุงข้าวอยู่
เออใช่ใช่ใช่
ตำไทยตำไทยตำไทย
ใส่
ไทยจังไดถั่วกับบ่มี
ใส่ใส่ปลาแดกไหม
ไม่ต้องใส่ถั่ว
ตำไทยใส่ปลาร้า
ตำไทยใส่ปลาแดก
ใส่โอ๊ย
ไงจบ
ตำไทยใส่ปลาแดกเลย
ตำไทยไม่ต้องใส่ถั่วแยกมาเอา
เดี๋ยวสิ สิบอก
ตำง่ายๆไม่ต้องใส่
โอ้พี่น้องนี่
ไม่มีแต่ปลาร้าไม่เอาขอบคุณครับ
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
ลองกินดูมันอร่อย
ก็มีปลาร้าแบบไม่มีกลิ่นปลาร้า
มันไม่มีกลิ่นหรอกมันต้มสุกแล้ว
แดกเลยสัตว์
นี่แหละสมน้ำหนา อ้าวใช้แล้วเก็บด้วยครับ
ช่วยช่วยยกแกหนักแกตาย
อุ้ย ออกกล้องเลย
โอ้ย
ยก
ไปพี่น้องไปเบิ้งแม่ครัวเขาดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นของเตรียมที่เพิ่นสิเอาขึ้นอันนั้นนะครับเอาขึ้นบ้านใหม่ โอ้ เอ้ยแช่น้ำอย่างดี
ขอน้ำขอน้ำเย็นทุกขวดนะ ขอน้ำเย็นทุกขวดนะ
เสียวเย็นก็นี่ปะ อยู่ในถังอ่ะ
นี่
ร้อนน้ำแข็ง ขอน้ำโอ้ย
คืนนี้เราจองศาลาไหนวะ
นี่แหละเสียละเดียวนี่แหละ
คนก็ล่างได้
เออ
อุ้ยศาลาที่สามก็วัดแล้ว
มี
ศาลาที่สามก็เชิญวัดเลยจ้า
ตัดหญ้าตัดขาแล้วนะพี่น้อง โอ้ยโจ
ถั่ว
นี่เดี๋ยวปักถั่ว น้ำบ้านเพิ่นแห้งแห้ง นี่พี่น้อง ป่ะ ข้างนอกจะข้าวนะครับผมพี่น้อง โอ้มันก็ เนี่ยงามครับครับน้ำ น้ำลำธารเนาะ เอาสีมาใส่สวย เต้นเต้นเพิ่งจะกลางไว้แล้วนี่ เครื่องเสียงขึ้นนี่แหละครับ เสดิร์ดแท้แน่นอน ค่ำคืนนี้ นี่รถหมองพี่น้องหมอลำก็สิจอดนี่ละมั้ง หน้าบ้านหน้าซองจักหน่อยก็สิได้มากวดมา ใส่แล้วประตูพี่น้องใส่แล้ว งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยหลังบักใหญ่บักคือ บ้านพร้อมที่ดินและรถยนต์เนี่ย เป็นหมอลำไทย YouTube นะครับผู้ประสบความสำเร็จจาก กดน้ำห้อยเรา ร่วมยินดีไปใส่อีก ไปใส่
ไปมาเอาตะไคร้
โอ
ไป้เฮ็ดกับเขาที่เจ้าอยู่เดียว
เฮ็ดหยังกิน
ต้มยำตำบักหุ่ง
คืออยู่
อดเอาที่คนหลังโตน
เออบ่ยากดอกข้าวกินปั้นข้าวเหนียวในกล่องเจ้าแล้วน้อยนึง
ข้าวเหนียวกำลังเหนียวแต่อย่ามาตอแหลใส่เมื่อยตาที่เด็ก
นี่ฟังเอารถพี่น้องนี่ ยายขาว
ยายขาวยังยายขาวบ่กินแต่ขี้บ่สีแต่มาก็อย่ามาตอแหลใส่พะนันข้อ
เอ อนี่ ของแท้ครับ
ของแท้ มือแรกนี่แหละที่เฮ็ดให้มันม่วน
แท้เด้ เออมวนกบเทียบพี่น้อง
ม่วนทุกทีแต่มือแรกนี่
นี่ครับเห็นแล้วเรียกขาพ่อการใช้ครับอยู่บ้านก็ได้
แม่น
ผู้จัดการพ่อการใช้อีกผู้เจอเลย
เลขาอย่าเอิ้นผู้จัดการผู้จัดการ
ผู้จัดการพ่อการใช้
เออก็เป็นผู้จัดการก็สิให้เขาเป็นผู้ดีแหละ
อืม
อ่ะไปถึงฝั่งยังจะที่ผู้จัดการไหน หาป่าอยู่นี่แหละครับหาป่าอยู่นี่แหละ
แซ่บก็สิได้ใส่สามหัวนี่นะเท่านี้ก็นี่
คาตะไคร้ใบมะกรูดใบมะกรูดนี่
ได้มันต้องเป็น
คาหัน
ใช่ค่ะ
ตะไคร้ คาหันเข้าคุกแล้ว
อยู่ได้กินนะครับกำลัง หนึ่งข้าวกำลังต้ม เฮ้ย
มันเป็นเน็ตไหวเนาะหลังผม มาหอดกระทานกินเหรอ โอ้ย เงียบ เงียบเงียบ อ้าวจะเอาตามทางใส่ก่อนเนาะมีลำใหญ่คนละปอกที่หนักมาโซ่ กิน
อืม
ว่าค่ะ ไปโรงเรียนหรือบ่ค่ะ
สมฤดีเสร็จยัง
เท้าไก่
นี่
ตรินไก่
ไปเตรียมน้ำยา
เหลืออีกนิดนึง
อืมน้อง
หั่นหมดเลยเหรอ
ทำเสร็จ
น้ำยาข้าวปุ้น
ถามอีกแล้วกระปุกที่ยัง
อืม ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
โทรให้ยิงกระปุกนี้
เขาบ่มี
แซ่บบ่ แซ่บบ่
มันบ่มีสัญญา
แซ่บบ่กินน้ำได้บ่ กินน้ำได้บ่ กินน้ำเนี่ย
ก็ว่าเขาปูดมาเราได้
โอ้โอ้ชกบ่ได้
มาเลยเอามาเลยกระปุก บอกมาก็สิยัง บอกให้เขามาส่งอยู่นี่นี่เพิ่น นั่น
มันหล่มเราก็ยากใช่
อ๋อให้สองคนกินก่อนสามก็มีกำไร
โอ้ยกินพร้อมกันตัวเนาะ
อ๋อขอกิน
บ่กินสิเฮ็ดหยังจังไหนคือบ่กิน ถามมาดูคือบ่กิน
อิ่มแล้ว
กินกินน้ำกันนี่ล่ะ
มาโตซื่อๆหรอก
อืม
นี่มาทำอะไร นี่ผัดว่า
มันมีแป้งอยู่ได้ด้วย
ไหนมาทำอะไรใครมาทำ
แป้งกรอบ
โอ้แก้วกาแฟ
โทรออกแล้วบ่นี่ บ่ตี
มาสิย่างหมูเด้อพี่น้องบัดนี้
ของเจ้านี่เขาบ่มี
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าว่ากันใหม่เด้อ ยังที่มาไทยพี่น้องเบิ่งกระถาฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับ